สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปกินติ่มซำที่โกอั๋นติ่มซำจ้า ร้านอยู่ที่อ่างศิลาชลบุรีนะ พอมาถึงปุ๊บก็ให้ไปจองคิวก่อน เพราะว่าร้านนี้คือแบบคนเยอะมาก ลูกค้าแบบมารอตลอดเลยจ้า เนี่ยแบบดูบรรยากาศนะทุกคน คือแบบคนรอคิวเยอะมาก ต้องรีบไปรับคิวก่อนเลยอันดับแรกถ้ามาถึง แต่คิวที่เนี่ยมันเยอะนะ แต่เขารันคิวเร็วมาก ได้กินเร็วมาก ไม่ได้รอนานขนาดนั้นอะวันที่เราไปนะ แต่วันอื่นเราไม่รู้เหมือนกัน หลังจากรอคิวสักพักพนักงานก็จะเรียก พอถึงคิวเราเขาจะเรียกใช่ปะพอเรียกปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไป นั่งที่โต๊ะแล้วก็ไปเลือกติ่มซำแล้วก็ไปจ่ายตังค์จากนั้นก็รอเขาไปนึ่งแล้วมาเสิร์ฟเราจ้ะ นี่อันนี้คือเรามานั่งที่โต๊ะแล้วนะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยมีหลากหลายให้เลือก มีชาร้อนบริการฟรี แล้วก็เป็นบริการตัวเองนะ มีโจ๊กด้วยนะ โจ๊กมันแบบเนื้อมันเนียนๆอ่ะ แล้วหมูมันแบบเด้งๆอ่ะ อร่อยดีทุกคน นี่แล้วก็เมนูนี้คือแบบเพื่อนแบบ แนะนำหนักมากว่าต้องกินต้องกินคือแบบขนมจีนน้ำยาปูคือดีมาก ส่วนอันนี้เป็นซาลาเปาทอด แน่นมากทุกคนกินไปชิ้นหนึ่งคือแบบอิ่มมาก หลังจากรอสักพักติ่มซำที่เราเลือกไว้ก็มาเสิร์ฟแล้วจ้า มาเสิร์ฟเป็นเข่งแบบนี้ร้อนๆเลยจ้า น่ากินไหมน่ากินเนาะทุกคนดูแบบโอ้โห มีควันออกมาน่ากินมาก นี่หลังจาก เอาออกมาจากคอนโดปุ๊บก็วางเรียงกันได้หน้าตาอาหารน่ากินมากแบบนี้ทุกคนคือแบบดูดี ไม่ได้ดูดีอย่างเดียวนะ อร่อยด้วย อร่อยมากอะ ถ้าได้มาที่นี่ทุกคนนอกจาก ติ่มซำแล้วก็อยากให้ลองขนมจีนน้ำยาปูนะ อันนี้คืออร่อยจริงๆ ดูน่ากินทุกอย่างเลยเนาะทุกคน ราคาไม่แพงมากนะทุกคน แต่จำราคาไม่ได้อะ เพราะว่าเราแบ่งกัน หยิบหลายคนมากก็เลยจำราคาไม่ได้ว่าเรากินไปทั้งหมดมื้อนี้เป็นราคาเท่าไหร่ ปิดท้ายด้วยการชน น้ำชา ล้างปาก จบมื้ออาหารจ้า ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามเรานะ ไปก่อนนะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย